สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงและผมตูนวรัตน์กับที่นี่ NJOY TV นะครับวันนี้มีเรื่องข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งหมาหิวมาฝากกัน <laughs> ชื่ออาจจะไม่ค่อยน่ากินนะแต่ว่าจริงข้าวนี่คุณภาพดีมากเลยนะครับมีการเปิดเผยจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต สิบเอ็ด นะครับเขาร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรท้องถิ่นนะฮะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งหมาหิวอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีการร่วมมือกันในปีงบประมาณหลังจากนี้ครับปี ห้าแปด ถึงปี หกสอง นะครับเพื่อให้เกษตรกรอยู่ดีกินดีสังคมดีตั้งเป้าไว้ว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบ นะครับจากเดิม สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปีนะครับเพิ่มเป็น สี่หมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อปีแล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่ชลประทานอีกประมาณ หนึ่งแสน ไร่นะครับขอบเขตก็จะครอบคลุม สี่ อำเภอครับมีอำเภอเมืองอำเภอตาลสุมอำเภอดอนมดแดงนะครับแล้วก็อำเภอเหล่าเสือโก๊กนะครับรวมแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กว่าไร่แล้วก็พื้นที่ทำนาอีก สี่แสนห้าหมื่นหกพัน กว่าไร่นะครับกิจกรรมเนี่ยแน่นอนครับต้องผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์พื้นที่เพาะปลูก หนึ่งแสน ไร่มูลค่าเพิ่มตั้งใจไว้ว่า สองร้อย ล้านบาทและยังมีปลานิลอีก ห้าพัน ไร่นะครับมีมันสำปะหลังนะฮะมีพืชหลังนานะครับมีอ้อยนะครับอีกจำนวนหลายล้านบาททีเดียวเมื่อรวมกันแล้วนะครับคาดว่าเมื่อเป็นไปตามคาดหมายทั้งหมดนี้เนี่ยจะส่งผลให้ภาพรวมการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีมีผลประกอบการมากขึ้นอย่างชัดเจนเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในวงกว้างและจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่การเกษตรของจังหวัดอุบลรวมถึงพื้นที่การเกษตรของภาคอีสานได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับซึ่งงานนี้ต้องอาศัยความร่วมมือด้วยกันทุกภาคส่วนนะทั้งรัฐทั้งเอกชนทั้งกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ร่วมนะฮะต่อไปเขาจะทำเป็นบลูพรินท์หรือว่าเป็นพิมพ์เขียวเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาตอนนี้ยังเป็นโครงการคร่าวๆอยู่นะครับพอมีลายลักษณ์อักษรปุ๊บก็จะส่งต่อเพื่อที่จะพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมให้กับชาวบ้านในพื้นที่ทุ่งหมาหิวต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ